ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาสถิตอยู่ในบ้านเกิดเรือนเกิดของตัวเอง ดาวพระราหูถือเป็นดาวบาปพระเคราะห์ใหญ่อีกดวงค่ะ ที่สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาสำหรับแต่ละลัคนาราศีได้อย่างชัดเจน และเมื่อดาวพระราหูโคจรยกย้ายไปอยู่ที่เรือนใดภพใด เขาก็จะอยู่นานค่ะ จึงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากเลยทีเดียว ซึ่งอิทธิพลของดาวพระราหูนั้นสามารถส่งผลทั้งด้านลบและด้านบวกให้กับแต่ละลัคนาราศีนะคะ คลิปวิดีโอนี้จึงถือเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงในแง่มุมบวกในแง่มุมดี จากอิทธิพลของดาวพระราหูค่ะ แม้ว่าจะเป็นดาวบาปพระเคราะห์อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะแต่ดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลดีไม่น้อยเช่นเดียวกัน จึงมาบอกกล่าวกันเพื่อให้แต่ละลัคนาราศีได้มีกำลังใจในการดำเนินหน้าต่อไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา และการมาของดาวพระราหูในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี นั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะความหมายของคำว่าปุตตะนั้นนะคะ หมายถึงบุตรบริวาร หมายถึงลูกหลานสัตว์เลี้ยง หมายถึงคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณนะคะ และปุตตะก็ยังหมายถึงองค์ความรู้ใหม่ๆ การริเริ่มสิ่งใหม่ หมายถึงความรักก็ได้นะคะ หมายถึงบุคคลใหม่ๆ ตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณ ความหมายเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกอย่างมากนะ หมายถึงโชคลาภ หมายถึงเงินทอง ความสุข ความบันเทิง ความสนุกสนานได้หมดเลยนะคะ สำหรับความหมายของคำว่าปุตตะนะ ส่วนความหมายในแง่ลบก็มีเช่นกันค่ะ ปุตตะก็หมายถึงอารมณ์ หมายถึงกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีนั่นเองเนาะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ การที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวพระราหูดวงนี้โคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีตุลจะมีความโล่งอกโล่งใจ เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอันนี้จะเห็นได้ชัดนะคะว่าคุณจะได้มีบริวารที่ดี ได้เจอกับบริวารที่ที่จริงใจซื่อสัตย์ทำงานกับคุณได้นานทำงานกับคุณได้ยาว หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณหมดห่วงเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารก็ได้ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะ ก่อนหน้านี้ลูกหลานดื้อรั้น ถกเถียงว่านอนสอนยาก พูดอะไรไม่เชื่อฟัง สอนอะไรไปเถียงกลับมา พักหลังๆมานี้เขาเริ่มดีขึ้นนับตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง ด้วยวัยเขาอาจจะโตขึ้นหรือเขามีเหตุมีผลหรือว่าอาจจะเป็นการตกลงกันคุยกันที่เข้าอกเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับลูกหลานดีขึ้น คุณจึงมองว่าอ่ะช่วงนี้เขาก็มีเหตุมีผลของเขา เขาก็รับฟังเรามากขึ้นเนี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนในแง่มุมของการทำงานก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าได้เจอกับบริวารได้เจอกับลูกน้องที่ดีนะคะ คือหมดห่วงเกี่ยวกับปัญหาลูกน้องบริวารแต่ถามว่าหมดห่วงปัญหาแบบหมดสิ้นไปเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยไหมมันก็ไม่ใช่ค่ะ ก็จะมีเรื่องจุกจิกใจมีเรื่องเอ่อเข้ามาบ้าง แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรชาวตุลสามารถรับมือจัดการได้ handle ได้นั่นเองนะคะลำดับต่อมาค่ะในช่วงที่ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้นะคะ จะมีตัวละครใหม่ๆ เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล อาจจะเข้ามาในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือเข้ามาในรูปแบบของการทำงานก็ได้ การเงินก็ได้นะคะ มีคนมาชี้แช่ง เอ่อ มี มีคนมาชี้ช่องทาง การหาเงินใหม่ๆให้กับชาวตุล หรือบางทีอาจจะมี connection ใหม่ๆ มี partner ใหม่ๆ มีคนใหม่ๆ ที่คุณจะต้องเข้าไปทำงานด้วยไปร่วมงานด้วยหรืออาจจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้เจอความรักครั้งใหม่นะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์เรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะอย่างที่สมัยบอกไปว่าจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณมีเพื่อนมากขึ้นมีกัลยาณมิตรมากขึ้นนั่นเองนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะปุตตะยังหมายถึงโชคลาภหมายถึงเอ่อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความน่ายินดีความสนุกสนานความรื่นเริงบันเทิงใจชาวลัคนาราศีตุลในระยะหนึ่งปีครึ่งหลังจากวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปชาวตุลท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะสำเร็จมีเกณฑ์ได้โชคลาภลอยมีเกณฑ์ได้โชคฟลุกฟลุกมีเกณฑ์ได้เงินจากช่องทางที่หลากหลายมีความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินการทองเข้ามามีเรื่องน่ายินดีเข้ามาหรือจะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งปีครึ่งที่คุณไม่ค่อยเครียดคุณผ่อนคลายคุณสบายใจมากขึ้นนะคะคุณได้ไปร่วมงานสังสรรค์คุณได้ไปอยู่ใน สถานการณ์หรือสถานที่ที่มีแต่ความสุขประมาณนี้เป็นต้นนะคะได้เจอกับคนที่ถูกจริตเจอกับคนที่มีทัศนคติใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะก็จะเป็นจังหวะที่คุณได้วางแผนมีบุตรมีลูกนะหรือได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านบางคนได้สัตว์เลี้ยงนะคะบางคนไม่ได้มีลูกแต่ว่ามีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะมีญาติมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะมีตัวละครใหม่ๆล่ะค่ะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าจะมาเกี่ยวข้องกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ ในช่วงที่ดาวพระราหูเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆหลายคนหลายท่านได้ take course เพิ่มนะได้ไปเรียนรู้ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้เพิ่มทักษะเพิ่มความสามารถให้กับตัวคุณเองบางคนก็อาจจะมีการเรียนต่อการศึกษาต่อจบปริญญาตรีแล้วไปต่อปริญญาโทบางคนต่อเอกนะหรือบางคนไปในเอ่อไปแหวกแนวเลยเราเรียนบัญชีมาแต่เราอยากเรียนการถ่ายภาพอยากเรียนการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมคือคุณจะไม่ปิดกั้นตัวเองคุณพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอคุณเป็นน้ำเอ่อที่ไม่เต็มแก้วนะคะคุณมีสิ่งใหม่ๆมาเติมเต็มตัวเองอยู่เสมอนี่ถือว่าเป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีตุลนะคะลำดับต่อมาค่ะโอกาสจะหลากหลายค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะมีช่องทางการทำงานใหม่ๆช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่จะได้งานเสริมงานพิเศษจ็อบเสริมจ็อบพิเศษหรือมีช่องทางในการหาเงินที่คุณทำได้ดีด้วยนั่นเองนะคะถือว่าเป็นจังหวะหนึ่งปีครึ่งที่ส่งผลดีต่อด้านการงานการเงินแล้วก็เรื่องบุคคลนะต่อชาวลัคนาราศีตุลและชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะเป็นหนึ่งปีครึ่งที่คุณมีเสน่ห์อย่างมากนะ ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่าใครที่เป็นคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเป็นคนที่หน้าเด็กหรือเป็นคนที่สดใสร่าเริงพูดเก่งนะคะมีอัธยาศัยดี friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่ายคนที่มีบุคลิกเหล่านี้ค่ะจะได้เข้ามาใกล้ชิดกับชาวลัคนาราศีตุลหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นคนที่มีมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไปเลยอะนะคะเหมือนเหมือนกับว่าเป็นคนที่สุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นดีนะไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตเข้ามานะคะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเอาแต่ใจกันบ้างแง่งอนกันบ้างเป็นปกติธรรมดาของคนที่อยู่ร่วมกันแต่โดยภาพหลักภาพรวมเลยเนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเคมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะได้ตกลงปลงใจแต่งงานกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือวางแผนมีบุตรมีลูกนั่นเองค่ะ ในแง่มุมของอาชีพนะคะ สมัยต้องบอกเลยนะคะว่าอาชีพที่ส่งเสริมกับชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงหนึ่งปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความสนุกสนาน ความบันเทิง อย่างเช่นดารานักร้องนักแสดง งาน organize นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับแสงสีเสียงนะคะ จะมีความคึกคัก จะมีความคึกครื้นเป็นอย่างมาก รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับความหรูหราความสะดวกสบาย งานที่ เอ่อ เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ฟุ่มเฟือยด้วยนะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความฟุ่มเฟือย ความหรูหรา ความยกระดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีงานหรือว่าธุรกิจเหล่านี้เกิดขึ้นใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ สมัยขอพูดเสริมในแง่มุมของ เอ่อ ไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตนะ ในช่วงที่ดาวพระราหูได้เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย เราจะไม่ได้หาโอกาสแบบนี้ได้บ่อยครั้งนะคะ คุณต้องรออีก สิบแปด ปีเลย ถึงจะได้เจอเหตุการณ์นี้อีกทีนึงนะ และที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่ได้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากมายนักอะแต่พอในจังหวะที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีบางคนได้มีสิ่งใหม่ บางคนได้ทรัพย์สินชิ้นใหม่ บางคนได้งานใหม่ บางคนได้โอกาสใหญ่ ได้ลูกค้ารายใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตสมัยจึงมองว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะคะ ก็ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ผลักดันดวงชะตาของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณนะ คือการกระทำนะคะ ไม่ใช่ดวงดาวนะ เราอย่าอยู่นิ่งอยู่เฉยต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ